เด็กๆ วันนี้ครูจะมา เฉลยเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการได้ยินให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า วูดในโรงงานมีกำลังเสียง ยี่สิบ วัตต์ ถ้าคลื่นเสียงจากวูดแผ่ผ่านหน้าออกไปเป็นรูปทรงกลม จงหาความเข้มเสียงที่ผิวทรงกลม ซึ่งอยู่ห่างจากวูด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อ่า เริ่มแรกเลย อ่า นักเรียนจะสังเกตว่า เอ๊ะ โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะ โจทย์ต้องการให้เราหาความเข้มเสียงใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ โจทย์ให้เรามาบ้าง อ่ะ โจทย์ให้กำลังเรามา แล้วก็ให้ระยะห่าง ใช่ไหมอ่ะ ให้ R มา ก็ไปดูซิว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะหาความเข้มเสียง เราจะใช้สูตรไหนในการคำนวณ เราก็ใช้ I เท่ากับ P ส่วนด้วย สี่ พาย R ยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ พอเราได้สูตรแล้ว นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปในสูตรเลยนะ โดยที่ A กำลังเสียงเราทราบแล้วใช่ไหมคะ มันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะ อ่า ส่วนด้วย C นะ ค่าพาย พายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ หรือว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ใช่ไหม ตรงนี้ครูก็ใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะ แล้วก็ไปคูณกับ ค่า R นั่นก็คือมีค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสองนะ พอเราได้แบบนี้แล้ว อ่ะ ครูก็เอาสี่ไปตัดกับ ยี่สิบ มันก็จะเหลือ ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ ห้า อ่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือ ห้า ส่วนด้วย สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอา ห้า ไปตัดกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือ สามสิบ ใช่ไหม อ่ะ ก็จะได้ว่า หนึ่ง ส่วนด้วยเท่าไหร่เอ่ย เอา สามจุดหนึ่งสี่ ไปคูณกับ สามสิบ แล้วก็ไปคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้ค่าออกมานั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ นะ พอเราได้แบบนี้แล้ว อ่ะ หลังจากนั้นหนูก็เอา หนึ่ง ไปหารด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ นะคำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด คูณ สิบ กำลัง ลบห้า นะ หน่วยของความเข้มเสียงมีหน่วยเป็นอะไรคะ ก็มีหน่วยเป็นวัตต์ต่อ ตารางเมตร เราก็ ใส่หน่วยเข้าไปนะ อ่ะ ไปดูข้อที่สองนะ ไปดูอย่างข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเครื่องเสียงเครื่องหนึ่งในเวลา ห้า วินาที ส่งพลังงานออกไป เจ็ดร้อยห้าสิบ พายจูล ที่ระยะห่างจากเครื่องเสียง ห้าสิบ เมตร มีความเข้มเสียงเท่าใด จะสังเกตว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหาก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ ก็คือให้เราหาความเข้มเสียงก็ให้หา I นั่นเองนะ แต่ว่า มันแตกต่างตรงที่ข้อนี้โจทย์ยังไม่ให้ กำลังเรามา แต่ว่าเราสามารถหากำลังได้ไหม เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะคะว่าเราสามารถหากำลังได้ไหมอ่ะเราก็ไปดูก่อนว่าเอ๊ะข้อนี้โจทย์ให้อะไรเรามานะอ่ะเริ่มแรกเลยนะ โจทย์ให้เวลามาใช่ไหมคะอ่ะให้ T มา ให้พลังงานให้ W มานะ แล้วก็ให้ระยะห่างจากเครื่องเสียงก็คือให้ R มา นั่นเองนะ ถามว่า เอ๊ะเราจะหาความเข้มเสียงเราใช้สูตรเดิมไหม ใช้ I เท่ากับ P ส่วนด้วย สี่ พาย R ยกกำลังสอง เหมือนเดิมหรือเปล่า จะสังเกตว่าข้อนี้โจทย์ไม่ให้กำลังเรามา แต่ว่าเราสามารถหากำลังได้ใช่ไหมคะอ่ะจากที่เราเรียนมา ถ้าเราจะหากำลังเราก็หาได้จากอะไรคะ หาได้จากงานส่วนด้วยเวลาใช่ไหมคะ กำลังหาได้จากงานส่วนด้วยเวลา เราก็เอาเนี่ยค่ะตัวแปรตรงเนี้ย ไปแทนในสูตร ก็คือแทนค่า P นะ ก็จะได้ว่า I เท่ากับ W ส่วนด้วย T คูณด้วย สี่ พาย R ยกกำลังสองนะ พอเราได้สูตรแบบนี้มาแล้ว หลังจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าเข้าไปเลยนะ โดยที่ เอองานของเรา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ พลังงานของเราก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ พาย ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนด้วยค่า t เวลามีค่าเท่ากับ ห้า นะ แล้วไปคูณด้วย สี่ นะ ค่าพายนักเรียนก็ติดไว้ นะ แล้วไปคูณด้วย r r ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบ ยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ อ่า พายเหมือนกันตัดได้เลยนะ ตรงนี้ค่าพายนะ เหมือนกันตัดได้เลย หลังจากนั้นทำยังไงต่อ อ่ะ เราก็เอา ห้า ไปตัดกับร้อย ไอ้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ก็จะได้ค่าออกมาก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เท่าไหร่คะ สี่ คูณด้วย ห้าสิบ แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบ นะ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ เอ ทำไงนะ เราก็เอา ห้าสิบ ไปตัดกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ ตัด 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 เหลือเท่าไหร่เนี่ย ก็เหลือ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า สามส่วนเท่าไหร่คะ เอาสี่ไปคูณด้วย ห้าสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็แก้สมการเลยค่ะ สามหารด้วย สองร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ติ๊ก นะคิดสิ คิด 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 อ่ะ ก็จะได้คำตอบออกมา นั่นก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลัง ลบสอง วัตต์ต่อตารางเมตร เนี่ยค่ะ เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้ออกมานะคะ ส่วนข้อที่สามจะสังเกตว่าข้อนี้จะแตกต่างจากสองข้อที่ผ่านมานะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหานะเราไปดูกันซิว่า เอ๊ะ โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะ เขาบอกว่าเสียงที่ที่มีความเข้มเสียง สี่จุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบเจ็ด วัตต์ต่อตารางเมตร จะมีระดับเสียงเท่าใด อ่ะ จะสังเกตว่าข้อนี้ให้หาระดับเสียงละ ก็คือให้หาเบต้าใช่ไหมคะ ให้หาเบต้า แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ให้เราให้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 เรามา นั่นก็คือให้อะไรมา ให้ความเข้มเสียงมา นั่นเองก็คือให้ I มา ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาระดับเสียง เราจะใช้สูตรไหนในการคำนวณหา เราจะใช้เบต้าเท่ากับอะไรคะ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย I ศูนย์ ใช่ไหมเนี่ยค่ะ คือสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณข้อนี้นะ พอเราได้สูตรแล้วนักเรียนก็แทนค่าเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น สิบ ล็อกนะ ค่า I โจทย์ให้มาแล้ว ก็คือมีค่าเท่ากับ สี่จุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบเจ็ด หารด้วย I ศูนย์ I ศูนย์ ก็คือเป็นความเข้มเสียงที่เราสามารถได้ยินเป็นไงคะ มากสุดหรือน้อยสุดก็คือเป็นความเข้มเสียงที่เบาที่สุดที่เราสามารถได้ยินใช่ไหมก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ กำลัง เท่าไหร่เอ่ย ลบสิบสอง ใช่ไหมลบสิบสอง เนี่ยค่ะ พอเราได้ค่าแบบนี้มาแล้วทำไงต่อ นักเรียนก็ตัดเลยนะ ตัดตัดก็จะเหลือ สิบ กำลังเท่าไหร่ ลบห้า ใช่ไหมสิบ กำลังลบห้า เราก็ย้าย สิบ กำลังลบห้า ขึ้นไปด้านบน ก็จะได้ค่าออกมาก็คือมีค่าเท่ากับ สิบ ล็อก สี่จุดเก้า คูณ สิบ กำลัง ห้า นะ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อคะ ล็อกผลคูณ เราจะเอาตัวเลขมาทำอะไรเอ่ย เราก็เอามาบวกกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า สิบ ล็อกนะ สี่จุดเก้า บวก ล็อก สิบ กำลัง ห้า นะ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ นักเรียนก็แก้สมการใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า สิ บ ล็อก สี่จุดเก้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า นะ บวกกับ ล็อก สิบกำลังห้า ล็อกเลขเลขยกกำลัง เราก็เอาเลขยกกำลังมาไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า ห้า ล็อก สิบ นะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก็แก้สมการนะ ตรงนี้จะได้ว่า สิบ ศูนย์จุดหกเก้า บวกกับเท่าไหร่คะ ห้า คูณล็อก สิบ ล็อก สิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง คูณ ห้า ก็มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองนะ ก็จะได้ว่า อ่ะ สิบ คูณ ศูนย์จุดหกเก้า บวกกับ ห้า คำตอบที่ได้ข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เริ่มแรกนักเรียนก็ อ่า บวกในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ สิบ เข้าไปใช่ไหม ก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหกเก้า บวกกับ ห้า มีค่าเท่ากับ ห้าจุดหกเก้า คูณกับ สิบ อ่ะ คำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหกจุดเก้า นั่นเองนะ หน่วยของข้อนี้มีหน่วยเป็นอะไรคะ ระดับเสียง ระดับเสียงมีหน่วยเป็น เดซิเบลนะ เดซิเบล นะ เนี่ยค่ะ ข้อนี้คำตอบที่ได้ก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหกจุดเก้า เดซิเบล นั่นเองนะ ไปดูข้อสุดท้ายนะ ไปดูข้อสุดท้าย อย่างข้อนี้เขาบอกว่าเสียงที่เกิดจากอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ขณะทำงานมีระดับเสียง ห้าสิบ เดซิเบล จะมีความเข้มเสียงเท่าใด ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหานั่นก็คือให้หาความเข้มเสียงให้หา I ใช่ไหม นี่ค่ะ แต่ว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้เรามานั่นก็คือให้ระดับเสียงเรามาแล้ว นั่นก็คือให้เบต้ามาแล้ว ข้อนี้เราจะใช้สูตรไหนในการหาความเข้มของเสียง เราจะไปใช้ I เท่ากับ P ส่วนด้วย สี่ พาย R ยกกำลังสองไหมคะ เราใช้สูตรนั้นไม่ได้นะ เราจะใช้สูตรเดิมนะ นั่นก็คือใช้ อ่า เบต้า เท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย I ศูนย์นะ พอเราได้สูตรแล้วเหมือนเดิมเลย นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปในสูตรนะ ระดับเสียงจะสังเกตว่าข้อนี้โจทย์ให้มาแล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบ ใช่ไหม เท่ากับ สิบ ล็อก I I ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหา เราก็ค้างไว้ติดไว้นะ ส่วนด้วย I ศูนย์ I ศูนย์ เราทราบแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบ กำลังลบสิบสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วทำไงต่อก็แก้สมการใช่ไหมคะ เราก็ย้าย สิบ เนี่ยค่ะ ไปหารกับ ห้าสิบ นะ อ่า ห้าสิบ หารด้วย สิบ เท่ากับนะ อ่า log log i ส่วนด้วย สิบกำลังลบสิบสอง จะสังเกตว่าเป็น log ผลหารใช่ไหมคะ ถ้า log ผลหารแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าเนี่ยค่ะ อ่า log i ลบ สิบกำลัง เอ้ย log สิบกำลังลบสิบสอง แบบนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้ว ห้าสิบ หารด้วย สิบ ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ ห้า ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า log i ก็ติดไว้เหมือนเดิมนะ อ่า log เลขยกกำลังเราก็ย้ายมาไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบสิบสองนะ log สิบ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วทำไงต่อ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เหมือนเดิม log i ก็ไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่า ฝั่งนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง ใช่ไหมคะ ลบเจอลบเป็นบวก log สิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่งคูณสิบสอง ก็มีค่าเท่ากับ สิบสอง มันบวกอยู่เราก็ย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้ว่า ห้า ลบ สิบสอง เท่ากับ log i นะ อ่ะ ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลบเจ็ด เท่ากับ log i ทำยังไงจะหาค่า i ได้ นักเรียนก็ take log เข้าไปนะ take log เข้าไป log ก็จะหายไปนะ ก็จะได้ว่า i เท่ากับ สิบ กำลังลบเจ็ดนะ วัตต์ต่อตารางเมตร เนี่ยค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบออกมานะ อ่ะ การหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินเนี่ย เราจะใช้อยู่สองสูตรนะ ก็ใช้ อ่า ถ้านักเรียนจะหาความเข้มเสียงนะ ก็ใช้ I เท่ากับ P ส่วนด้วย สี่ พาย R ยกกำลังสองนะ อ่า แต่ว่าถ้านักเรียนจะหาระดับเสียง ระดับเสียงเนี่ย เราก็จะใช้สูตรเบต้าเท่ากับ สิบ ล็อก I ส่วนด้วย I ศูนย์นะ สำหรับวันนี้เนี่ยค่ะ ก็เป็นการเฉลยโจทย์ปัญหาให้กับนักเรียนนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ